สวัสดีครับวันนี้ไอทีน่ารู้ทีวีก็มาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้จะพาพวกเราไปเรียนรู้การชำระค่าไฟฟ้านะครับผ่านแอปธกส. A mobile ไปดูกันเลยว่าทำอย่างไรนะครับไปในส่วนของแอปพลิเคชันของ A mobile เลยนะครับกดเข้าไปเลยฟุ๊บ เนี่ยนะครับอันนี้คือธกส. A mobile นะครับเป็นแอปพลิเคชันของธกส.เสร็จแล้วเราก็กดที่ปุ่มนะครับปุ่มคำว่าปุ่มถัดไปในส่วนนี้กด1ครั้งปุ๊บ เสร็จแล้วก็จะมีปุ่มคำว่าเข้าสู่ระบบนะครับให้เรากดที่ปุ่มเข้าสู่ระบบในส่วนนี้1ครั้งปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็ใส่รหัสผ่านของธกส. A mobile นะก็คือรหัสผ่านในส่วนนี้กับรหัสผ่าน ATM เนี่ยต่างกันนะครับตัวนี้เราตั้งเองนะเมื่อเราติดตั้งหรือว่ารีเซ็ตรหัสใหม่เนี่ยก็คือ ต้องจำด้วยนะครับในส่วนนี้ผมก็ใส่รหัสผ่านนะครับปุ๊บในส่วนของการใส่รหัสผ่านเนี่ยขออนุญาตไม่ให้เห็นนะครับ พอใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วถ้ารหัสผ่านที่เรากรอกเข้าไปถูกต้อง ระบบก็จะเปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมาทันทีเลยแต่ถ้าใครใส่รหัสผ่านไม่ถูกต้องเกิน3ครั้ง ระบบก็คือจะล็อกระงับการใช้งานทันทีเลยเมื่อไหร่ก็ตามที่ถูกระงับการใช้งานเนี่ยวิธีการแก้ไขก็คือ1โทรไปให้พนักงานทำการรีเซ็ตให้ใหม่2ก็คือไปให้เจ้าหน้าที่ธนาคารทำการรีเซ็ตรหัสผ่านให้ใหม่นั่นเองก็คือมี2ทางเท่านั้นนะถ้าใครใส่รหัสผ่าน ผิดเกิน3ครั้งนะครับโอเคเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือมากดที่ ปุ่มคำว่าธุรกรรมปุ๊บ พอกดเข้าไปแล้วก็มากดที่คำว่าจ่ายบิลในส่วนนี้นะครับ ปิ้ง นะครับเมื่อเรากดที่ปุ่มจ่ายบิลเสร็จแล้วนะครับระบบก็จะเปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมาทันทีเลยเสร็จแล้วเราก็มาเลือกที่เมนูการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับตัวนี้กดเข้าไปหนึ่งครั้งปุ๊บ ในส่วนนี้นะครับระบบจะให้เราใส่ก็คือ หมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้า12หลักเราก็สามารถที่จะ1ดูในบิลได้2ก็ดูในแอปพลิเคชันได้นั่นเอง ในส่วนนี้นะครับผมทำการคัดลอกมาแล้ว ตัวนี้นะครับคัดลอกมาแล้วก็คือสามารถที่จะวาง ในส่วนนี้ได้นั่นเองนะครับหรือว่าใครจะพิมพ์ก็ได้เมื่อเราได้ในส่วนนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็ไปที่ ลูกศรนะครับบนแป้นพิมพ์ไปคลิกที่ลูกศรบนแป้นพิมพ์หนึ่งครั้งปุ๊บ ในส่วนนี้นะครับระบบก็จะให้ ใส่บันทึกความจำนะครับแจ้งเตือน ไหมนะครับหมายเลขโทรศัพท์ บันทึกข้อความก็สามารถพิมพ์ในส่วนนี้ได้ หมายเลขโทรศัพท์ที่ต้องการแจ้งบิลก็สามารถใส่ในส่วนนี้ได้สมมติว่าถ้าเราไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรถ้าไม่ใส่ก็เลื่อนขึ้นไปนะครับแล้วก็กดปุ่มต่อไปในส่วนนี้ กด1ครั้งนะครับ ปุ๊บ ระบบก็จะโชว์ในส่วนนี้ทันทีเลยนะครับแสดงรายละเอียดว่าเราจะชำระในส่วนนี้นะครับ 81.93 บาทระบบจะค้นหาอัตโนมัติเลยผู้ใช้ตัวนี้เราก็เลื่อนสไลด์ขึ้นไปนะครับปุ๊บเสร็จแล้วก็มากดที่ปุ่มคำว่ายืนยันล่างสุดเลยนะครับปุ๊บ พอกดในส่วนนี้เสร็จแล้วนะครับระบบจะให้เราทำการใส่รหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับรหัสผ่านแอปพลิเคชันของเราเราก็กดรหัสผ่านแอปพลิเคชัน ถ้าเราใส่ถูกต้องระบบก็จะทำการชำระไฟฟ้าของเราให้เรียบร้อยเลยระบบก็จะเปิดหน้าต่าง ในส่วนนี้โชว์ขึ้นมาทันทีเลยนะครับพร้อมกับแสดงว่าทำรายการสำเร็จ เราก็สามารถที่จะ เลื่อนดูได้นั่นเองในส่วนนี้เราสามารถที่จะเก็บรายการนะครับเก็บรายการนี้ ก็คือ เก็บในรายการประจำอะไรประมาณนี้สามารถที่จะเก็บได้ถ้าเราต้องการคราวต่อไปเราก็ไม่ต้องพิมพ์รหัสอะไรอีกประมาณนี้นะครับสมมติว่าผมต้องการที่จะเก็บไว้ก็คือ ติ๊กเครื่องหมายนะครับทำเครื่องหมายในช่องสี่เหลี่ยมในส่วนนี้นะครับกด1ครั้งนะครับปุ๊บเสร็จแล้วเราต้องการแชร์ไหมถ้าต้องการแชร์ไปไลน์ไปเฟซก็สามารถที่จะกดแชร์ได้เลย เมื่อเราบันทึกในส่วนของเก็บในรายการประจำเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะพิมพ์ในช่องนี้ได้นะครับคลิกแล้วก็พิมพ์ว่าเป็นค่าไฟฟ้านะครับ เนี่ยนะครับค่าไฟฟ้าเสร็จแล้วก็กดที่ปุ่มปิดนะครับปุ๊บ เรียบร้อยในการชำระนะครับเสร็จแล้วนะครับทีนี้เราต้องการดู รายละเอียดนะเราไปดูในส่วนไหนนะครับให้เรามากดที่ ปุ่มหน้าแรกในส่วนนี้นะครับปุ๊บ เสร็จแล้วนะครับเราก็มากดที่บัญชีเงินฝาก ปุ๊บ แล้วก็มากดที่ลูกศรเล็กๆในส่วนนี้ปุ๊บ เนี่ยนะครับระบบก็จะโชว์ ในส่วนนี้ทันทีเลยค่า ชำระค่าสินค้าและบริการเนี่ย 81.93 บาท ค่าธรรมเนียม 5 บาทเนี่ยนะครับก็คือข้อเสียในส่วนของการชำระผ่านแอปพลิเคชันของธกส.เนี่ย จะต้องได้เสียค่าธรรมเนียมนะครับ 5 บาทถ้าเราชำระผ่านธนาคารกรุงเทพหรือว่ากรุงไทยเนี่ย ก็ไม่ต้องเสียในส่วนนี้นะครับแต่ธกส.เนี่ยจะมีค่าธรรมเนียมนะครับ 5 บาทในส่วนนี้นั่นเองนะโอเคเราไม่ใช้งานก็ย้อนกลับไปปุ๊บ ลูกศรย้อนกลับไป ย้อนออกไปทีนี้ถ้ากรณีที่เราจะชำระครั้งต่อไปเราไม่มีทางเลือกก็คือเรามีเฉพาะบัญชีของธกส.นั่นเอง5 บาทก็ยอมจ่ายแล้วประมาณนี้นะครับเมื่อกี้เนี่ยเราทำการบันทึกไว้แล้ว เข้าไปดูนิดนึงนะครับก็กดในส่วนของธุรกรรมนะครับปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกในส่วนของคำว่าจ่ายบิล เสร็จแล้วเราก็มาเลือกตรงนี้รูปดาวเล็กๆตัวนี้นะครับปุ๊บ ในส่วนนี้จะโชว์ทันทีเลยว่าค่าไฟฟ้าที่เราทำการบันทึกไว้เมื่อกี้นี้ เราก็กดเข้าไปปุ๊บ เนี่ยนะครับระบบก็จะโชว์ในส่วนนี้ทันทีเลยเสร็จแล้วนะครับค่าในส่วนนี้เราก็ไม่ต้องพิมพ์แล้วเรามากดที่ปุ่มต่อไปได้เลย นะในส่วนนี้ก็คือระบบจะแจ้งเลยว่าไม่พบค่าไฟฟ้าค้างชำระอะไรประมาณนี้นะครับโอเคเนาะปิด เสร็จแล้วก็ย้อนออกไปเลยนะครับกดลูกศรตัวนี้นะครับปุ๊บ ย้อนออกไปเลยปุ๊บ แล้วก็กดที่คำว่าออกจากระบบได้เลยนะครับตัวนี้อันนี้คือสัญลักษณ์การออกจากระบบแอปพลิเคชันของธกส. A-Mobile กด1ครั้งปุ๊บระบบก็จะแสดง pop-up หน้าต่างนี้โชว์ขึ้นมาเลยว่าคุณต้องการออกจากระบบหรือไม่อะไรประมาณนี้นะครับเราก็กดที่คำว่าออกจากระบบเลยนะครับปุ๊บ เสร็จแล้วก็ย้อนออกไปเลยนะครับออกจากแอปเลยปุ๊บ เนี่ย เรียบร้อยในการชำระ ค่าไฟฟ้าผ่านแอปพลิเคชันของธกส. A-Mobile เสร็จแล้วนะครับ มาดูความสำคัญของอีเมลคือผมเอาบัญชีอีเมลเนี่ยผูกติดกับบัญชีของธกส.ในส่วนนี้นะครับระบบอีเมลก็จะแจ้งเตือนเมื่อเราทำธุรกรรมอะไรก็ตามที่แอปธกส.หรือว่าแอปพลิเคชันของธนาคารอื่นๆเนี่ยระบบจะแจ้งเตือนไปที่บัญชีอีเมลของเราทันทีเลยก็เป็นหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งสไลด์ลงมานะครับฟุ๊บ เนี่ยบัญชีอีเมลตัวนี้ผมผูกไว้กับบัญชีธกส.นั่นเองแต่แล้วระบบเมื่อผมทำธุรกรรมอะไรต่างๆหรือว่ามีคนแอบเข้าไประบบจะแจ้งมาที่บัญชีอีเมลของเราทันทีเลยถ้าเราต้องการดูก็กดเข้าไปในส่วนนี้ฟุ๊บ 1ระบบแจ้งเข้ามาก็คือเมื่อเวลา 22:16 น.เนี่ยแจ้งเตือนว่ามีการเข้าระบบแอปพลิเคชันธกส. A-Mobile ของเราถ้าเราต้องการเปิดดูตัวนี้ก็กดเข้าไป ดูในรายการตัวนี้ได้เลยในส่วนนี้นะครับธนาคารขอเรียนให้ทราบว่าบัญชีของท่านมีการเข้าระบบเมื่อเวลานะครับวันที่ตัวนี้เวลานี้นะครับระบบแจ้งมาที่อีเมลของเราทันทีเลยแต่ถ้าเราไม่ได้เข้าระบบเองแสดงว่ามีคนพยายามแฮ็กนะให้เราโทรแจ้งระงับบัญชีของเราทันทีเลยนะครับที่เบอร์โทรเนี่ยโอเคเนาะอันนี้คือ ความสามารถของอีเมล เสร็จแล้วเราก็ลบเลยนะครับตัวนี้เราไม่ใช้งานแล้วเพราะว่าเราเข้ามาใช้งานเองก็รูปถังขยะเนี่ยคือลบนะครับปุ๊บ ในส่วนต่อไปนะครับก็คือจดหมายอัตโนมัติแจ้งยืนยันการชำระบิลในส่วนนี้ก็คือเก็บเป็นหลักฐานได้อีกอย่างหนึ่ง ก็กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับเรียนเราประเภทรายการชำระ ในส่วนนี้นะครับก็คือประเภทรายการชำระสินค้าและบริการปุ๊บปุ๊บปุ๊บรายละเอียดเนี่ยนะครับเนี่ยอันนี้ก็สามารถที่จะเก็บเป็นหลักฐานทางการเงินได้อีกด้วยบนอีเมลของเรา ในส่วนนี้นะครับก็คือความสำคัญของอีเมล ใครไม่รู้จักอีเมลหรือว่าไม่เคยใช้ก็ฝากไปเรียนรู้ด้วยนะครับว่า Smart Phone หรือว่าโทรศัพท์ของเราทุกเครื่องในยุคปัจจุบันเนี่ยจะต้องมีบัญชีอีเมลฝังอยู่ทุกเครื่องว่าฝังอยู่ยังไงนะครับคลิปก่อนหน้านั้นผมได้ ให้ความรู้ในเรื่องของการใช้บัญชีอีเมล ถ้าใครไม่เข้าใจในเรื่องของอีเมลก็ไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับในช่องนี้ <laughs> ในเรื่องของการใช้งานอีเมลต่างๆว่าใช้งานลักษณะไหนอันนี้คือ ให้เห็นว่าลักษณะการทำงานของอีเมลทำงานลักษณะนี้นั่นเองเก็บข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นบนโทรศัพท์มือถือของเราเชื่อมต่อกับ ไลน์ กับ Facebook กับบัญชีธนาคารอีเมลทำงานทั้งหมดเลยแม้แต่เก็บระบบต่างๆบน Smart Phone ของเราก็ใช้บัญชีอีเมลทั้งหมดเลยถ้าใครใช้โทรศัพท์มือถือหรือว่า Smart Phone ในยุคปัจจุบันเนี่ยแล้วไม่รู้ในเรื่องของการใช้งานอีเมลเนี่ยถือว่าซวยนะครับอันนี้ก็คือฝากไว้เลยเสร็จแล้วนะครับก็ย้อนกลับไปปุ๊บ ออกไปเลยนะครับเนี่ยเราไม่ใช้แล้วอีเมลก็คือย้อนออกไปปิดอีเมลนั่นเองเท่านี้นั่นเองนะครับก็คือการชำระบิลไฟฟ้าจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับผ่านแอปพลิเคชันธกส. A Mobile ถ้าท่านใดไม่เข้าใจยังไงก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามสวัสดีครับ